รายงานด่วนจากอินโดนีเซีย จาการ์ตาเมืองหลวงมีระเบิด2ลูกณจุดที่ป้ายรถเมล์อยู่ทางตะวันออกของกรุงจาการ์ตา ตายอย่างน้อย3ครับและก็มีนายตำรวจด้วยอาจจะตายถึง5คนก็ได้ ก่อการร้ายอย่างนี้ ติดพันกัน ที่ฟิลิปปินส์ทางใต้ฟิลิปปินส์ก่อการร้ายยึดเมืองมาราวีผ่านมาเพียง24ชั่วโมงที่จาการ์ตาเมืองหลวงเลยนะครับเมืองหลวงอินโดนีเซียนี่ก็คืออาเซียนครับ ต้องถือว่าใกล้บ้านเราอย่างน่าเป็นห่วง ต้องเกาะติดและต้องเข้าใจถึงเบื้องหลังเหตุผลต่างๆผมมาอยู่ที่เวียงจันทน์เมืองหลวงของลาวครับมาสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ท่านทองลุนศรีสุฤทธิ์ แต่ว่าเหตุการณ์ในอาเซียนประเทศอื่นที่ต้องจับตาดูและจะต้องดูรู้รายละเอียดเลยครับว่าจากนี้ไปจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ไหม ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก่อนหน้านี้ที่มาเลเซียสิงคโปร์ก็มีความหวาดกลัวกันครับว่า กลุ่มไอซิสหรือกลุ่มที่โยงใยกับไอซิสกำลังจะก่อเหตุร้ายบานปลายออกไปหรือเปล่า ก็มีคนตีความว่าเป็นเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ไปที่ตะวันออกกลางไปที่ซาอุดิอาระเบียและกล่าวปราศัยว่า drive them out drive them out ขับพวกนี้ออกไปบอกซาอุดิอาระเบียและประเทศในตะวันออกกลางว่า drive them out ขับออกไป เป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่ทำให้กลุ่มก่อการร้าย IS ต้องกระจายพลังกำลังแสดงแสนยานุภาพด้วยการให้ทรัมป์เห็นว่า คุณมาขับไล่ผมในซาอุในตะวันออกกลางแต่ผมสามารถปฏิบัติการตอนนี้ได้เกือบทุกจุดแล้ว แน่นอนครับเราจะไม่นับเหตุการณ์ที่ระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎที่กรุงเทพมาเกี่ยวด้วยนะครับเพราะว่าไม่น่าจะโยงอะไรเกี่ยวกับไอซิสโดยตรงถึงแม้ว่าจะมีบางคนบอกว่ามีจดหมายเตือนว่ากลุ่ม BRN จะปฏิบัติการถึงกรุงเทพ แต่ก็ไม่น่าจะโยงกับ IS หรือ ISIS โดยตรงได้แต่กรณีของทางใต้ของฟิลิปปินส์ที่ยึดเมืองมาราวี กับที่อินโดนีเซียที่เกิดระเบิดกลางเมืองตรงป้ายรถเมล์ใกล้ๆกับสถานีขนส่ง ซึ่งต้องถือว่าเป็นที่ชุมนุมของคนชุมชนของประชาชนเป้าหมายคือสร้างความแตกตื่นสังหารคนทำร้ายร่างกายคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นี่ถ้าโยงไปถึงแมนเชสเตอร์อังกฤษ ที่เวทีคอนเสิร์ตของอารีนาแกรนเดที่ตายแล้วไม่ต่ำกว่า22คนบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า59คนตอนนี้ก็เข้าใจว่าไอซิสนั่นแหละครับอยู่เบื้องหลังฉะนั้นไอซิสที่แมนเชสเตอร์ไอซิสที่เมืองมาราวีเกาะมินดาเนาวทางใต้ฟิลิปปินส์และไอซิสที่กลางกรุงป้ายรถเมล์ของจาการ์ตามีความโยงใยกันขนาดนี้ประมาทอย่างไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยครับ ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ไปเยือนมอสโกพอเกิดเรื่องที่มินดาเนาทางใต้ฟิลิปปินส์บินกลับมาครับ และประกาศเลยครับว่าอาจจะต้องประกาศภาวะฉุกเฉินกฎอัยการศึกเนี่ยนอกจากจังหวัด มินดาเนาทางใต้แล้วอาจจะต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน ทั้งประเทศ ทั้งประเทศครับ และอาจจะยาวนานถึง1ปี แปลว่าดูเตอร์เต้กำลังมองว่าการก่อการร้ายครั้งนี้ไม่จำกัดแต่เฉพาะที่เมืองมาราวีซึ่งมีประชากรประมาณ 200,000 คนเท่านั้นครับแต่ว่าโจรก่อการร้ายเนี่ยแรกเริ่มเดิมที15 คนอาวุธเต็มมือพอบุกเข้าไปเจอทหารเจอตำรวจยิงปะทะกันกลางเมืองประชาชนหนีตายกันจ้าละหวั่นครับถูกสั่งให้ปิดประตูปิดหน้าต่างห้ามโผล่ออกมาเลยเป็นอันขาดเพราะว่า กำลังหน่วยรบพิเศษของฟิลิปปินส์นั้นจะต้องจัดการเอาอยู่ให้ได้ แต่ว่าล่าสุดนี่ทางฝ่ายติดอาวุธทางฝ่ายก่อเหตุร้ายก็เรียกพรรคพวกมาอีกประมาณเป็นร้อย ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าฝ่ายไหนได้เปรียบรัฐบาลตำรวจทหารหรือฝ่ายก่อเหตุร้ายได้เปรียบกันแน่แต่ที่รู้แน่ๆคือกลายเป็นเมืองร้างแล้วครับ มาราวีกลายเป็นเมืองร้างเพราะว่าประชาชนหนีตายกันเป็นพันๆคนหนีออกไปนอกเมืองไปอยู่ที่อื่นแล้วครับเพราะว่าอยู่ไม่ได้แล้วไฟฟ้าก็ดับกันเป็นแถบๆอาหารการกินไม่ต้องพูดถึงจะไปซื้อหาอาหารได้อย่างไรครับในเมื่อทั้งเมืองนั่นถูกล็อกดาวน์ ถูกตำรวจทหารและผู้ก่อการร้ายต่างคนต่างยึดกันคนละมุมของเมือง และสู้กัน ตาต่อตาฟันต่อฟัน ความโหดเหี้ยมทารุณของปฏิบัติการครั้งนี้นี่ ตัดหัวนายตำรวจคนหนึ่ง เผาตึกรามบ้านช่อง จับพระแคทอลิกคนหนึ่ง และ ผู้ที่มาอยู่กับพระสวดมนต์กับพระอีกจำนวนหนึ่งเป็นแคทอลิกทั้งสิ้นนะครับ และก็ไปปักธงสีดำ ธงไอซิสเนี่ยแหละครับ บนตึกโรงพยาบาลเพราะว่าเข้าไปยึดโรงพยาบาลด้วย นี่คือปฏิบัติการที่ชัดเจนครับว่ามีรูปแบบที่มาจากกลุ่มไอซิสค่อนข้างจะแน่นอนตัดหัว ยึดจับคนเป็นตัวประกัน ปักธงดำ และยิงใส่ผู้คนโดยไม่เลือกหน้า และถ้าหากเป็นเช่นนี้จริงก็แปลว่าจะต้องมีการประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งจะเป็นครั้งแรก ตั้งแต่อดีตประธานาธิบดีฟิเดลมาคอสเมื่อ 30 ปีก่อนที่เคยประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศหลังจากนั้นไม่มีเมื่อประชาชนโค่นเผด็จการมาคอสแล้วหลังจากนั้นฟิลิปปินส์ก็กลับมาสู่ภาวะปกติถึงแม้ว่าทางใต้มินดาเนานี่จะมีประเด็นปัญหาเรื่องของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนมาตลอดก็ตามแต่ช่วงหลังเนี่ยมีอิทธิพลของไอซิสเข้ามาเกี่ยวโยงส่งคนไปฝึกในตะวันออกกลางและกลับมาปฏิบัติหน้าที่ทางใต้จนเกิดเรื่อง เมื่อวานนี้แหละครับที่ก็ไปยึดเมืองมาราวี การยึดเมืองทั้งเมือง เพราะว่าไอซิสต้องการแผ่ขยาย อิทธิพลบารมีประกาศก้องโลกว่าตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่หลบเข้าไปก่อเหตุร้ายระเบิดฆ่าตัวตายหรือขับรถชนคนแล้วต่อไปนี้ในจังหวะที่เขาทำได้เขาจะยึดเมือง มาราวี เป็นเมืองเล็กๆทางใต้ทางจังหวัดมินดาเนาของฟิลิปปินส์ดูเหมือนว่าฝ่ายก่อการร้ายจะมองเห็นโอกาส ที่จะเข้าไปยึดประกาศชัยชนะ และทำให้เห็นว่าบัดนี้ปฏิบัติการเขากระจายตัวไปทั่วโลกได้ที่ฟิลิปปินส์นี่ นักวิเคราะห์ ทางทหารของสหรัฐบอกว่ายิ่งวันยิ่งเป็นห่วงมากขึ้นครับว่า ไอซิสอาจจะใช้โดรนนะครับ ใช้โดรนในการ โจมตี เพราะว่า ปฏิบัติการของไอซิสนั้นยกระดับพัฒนาขึ้นมาตลอด เมื่อสามารถบุกเข้าไปที่ไหนได้ตอนนี้อาจจะใช้เทคโนโลยีล่าสุดก็คือโดรนครับ มี ผู้อำนวยการของสำนักข่าวกรอง ของสหรัฐบอกกับคณะกรรมาธิการทหารของวุฒิสภาของอเมริกาบอกว่ากลุ่มก่อการร้ายนี้ได้เริ่มใช้ Unmanned Aerial Vehicles ก็คือโดรนนี่แหละ เป็นเครื่องยนต์ ไร้คนขับ ใช้ทั้งเพื่อลาดตระเวนหาข้อมูล และโจมตีพร้อมๆกันไป ปีที่ผ่านมานี่ไอซิสได้ใช้โดรนสำหรับ 1 ส่งขนส่งวัตถุระเบิด และ 2 หาข้อมูลข่าวกรอง ถ่ายรูปให้เห็นว่าฝ่ายรัฐบาลฝ่ายทหารอยู่ที่ไหนบ้าง นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการมองว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมันจะขยายตัวออกไปอย่างไร อเมริกาต้องเข้ามาขณะเดียวกันฟิลิปปินส์เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นประเทศที่น่าจะมีจุดอ่อนมากเพราะว่าเป็นเกาะมากมายก่ายกอง และทางใต้นี่เป็นที่ชุมนุม รวมพลของกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลในทุกรูปแบบมีกลุ่ม แยกดินแดน มีกลุ่มมาเฟีย ที่ผู้นำท้องถิ่น เลี้ยงเอาไว้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองค้ายาเสพติด รวมไปถึงการลักลอบ จี้คนเรียกค่าไถ่ ค้าอาวุธ ครบถ้วนเลยครับทางใต้ของฟิลิปปินส์ในจังหวัดมินดาเนานี่มีครบทุกอย่างของความชั่วร้ายของสิ่งที่ผิดกฎหมายยิ่งเมื่อไอซิสเข้ามาเจาะได้ทะลุทะลวงได้ก็สามารถแผ่ขยายอิทธิพลไป ในกลุ่มต่างๆที่ อยู่คนละข้างกับรัฐบาลฉะนั้นมีกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มการเมือง กลุ่มมาเฟียกลุ่มค้าของเถื่อน กลุ่มหนีตายจากกฎหมายทุกรูปแบบ การเข้าไปยึดเมืองมาราวีครั้งนี้จึงเป็นเพียงปลายเหตุ เป็นเพียงการแสดงออกของการใช้ความรุนแรงของกลุ่มไอซิส จะเป็นกลุ่มไอซิสโดยตรงหรือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเลื่อมใสในไอซิสหรือว่าได้รับการฝึกจากไอซิสก็ตามครับ เขากำลังแสดงอภินิหารที่ไม่เคยกล้าทำมาก่อน นี่คือความน่ากลัวว่าทั้งโลกเนี่ยจะสามารถร่วมมือกันจริงจังในการป้องกัน และในการปราบปรามการก่อการร้ายในรูปแบบต่างๆได้หรือไม่ เพราะว่าการก่อการร้ายนี่ก็มีวิวัฒนาการมีการยกระดับมีการพัฒนาวิธีการใช้โดรนด้วยนะครับ โดรนใช้ได้อย่างไรในเมื่อโดรนเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งเฉพาะที่ทางการ เอกชนใช้ไม่ใช่เพื่อเหตุการณ์ก่อการร้ายแต่ว่าแน่นอนครับ กลุ่มก่อการร้ายใช้ cyber attack ใช้เทคโนโลยีใหม่ ใช้ผมเชื่อครับว่าเขาก็จะคิดถึงปัญญาประดิษฐ์แล้วล่ะ AI แล้วล่ะ Artificial Intelligence Robots หุ่นยนต์ในการที่จะทำศึกสงครามกับกลุ่มก่อการร้าย คิดดูสิครับว่าเราตื่นเช้าขึ้นมาโลกเราทุกวันนี้เนี่ยมีความน่าสยดสยองอะไรบ้าง ตื่นเข้ามาเราเห็นข่าวการยึดเมืองมาราวีทางใต้ฟิลิปปินส์ด้วยกลุ่มก่อการร้ายที่โยงกับไอซิส ตื่นเข้ามาตอนเช้าเราได้ข่าวมีการ ฆ่ากันตายด้วยระเบิดของ กลุ่มก่อการร้ายที่ ฆ่าตัวตายให้คนอื่นตาย แล้วก็เจอแล้วครับเขารู้ด้วยซ้ำไปว่า คนที่ก่อเหตุอายุ 22 ที่แมนเชสเตอร์เนี่ยชื่ออะไรซาลมันอาราบี แล้วเคยอยู่ในแฟ้มอาชญากรรมของ FBI ของสหรัฐมายาวนาน เพิ่งกลับมาจากลิเบียได้ไม่ถึงสัปดาห์ ไปลิเบียมานะครับซาลมันเนี่ยที่ไปก่อเหตุร้ายที่แมนเชสเตอร์เนี่ย เพิ่งกลับมาจากลิเบีย และ FBI ข่าวกรองสหรัฐก็รู้อังกฤษก็รู้ว่าคนเนี้ยต้องจับตาอย่างใกล้ชิดหลุดแป๊บเดียวครับพลาดไม่ได้ติดตามเพียงเดือน2เดือนเท่านั้นเหตุร้ายเกิดตูมตามขึ้นมาเลยครับเกิดเสร็จที่แมนเชสเตอร์ก็มาเกิดที่ฟิลิปปินส์ทางใต้นี่น่ากลัวอีกรูปแบบหนึ่งคือสามารถเข้าไปยึดเมืองทั้งเมืองได้ชาวบ้านหนีตายกันจ้าละวัน และไฟดับทั้งเมือง ทหารตำรวจที่รัฐบาลส่งเข้าไปก็ช้าแล้ว เพราะว่าฆ่าคน ตัดหัวคนตัดหัวตำรวจเลยนะครับ นี่ก็คือรูปแบบของไอซิสอย่างชัดเจนตัดหัวเสร็จบุกเข้าไปยึดโบสถ์แคทอลิกซึ่งอยู่คนละข้างกันกับกลุ่มก่อเหตุร้ายนี้ แล้วก็จับชาวบ้าน ขังในบ้านเพื่อต่อรองกับทางทหารทางตำรวจที่รัฐบาลกลางส่งเข้ามา ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้บอกเลยว่า อย่างนี้ต้องปราบกันด้วยวิธีเด็ดขาด จะต้องประกาศกฎอัยการศึกไปทั่วประเทศ อย่างน้อย1 ปี ดูเตอร์เต้ก็ใช้คำที่ดุเดือดรุนแรงนะครับว่า คุณฆ่าเรา เราจะฆ่าคุณฆ่าคุณไม่มีทางเหลือได้ ก็ใช้ภาษาคล้ายๆกันกับปราบผู้ค้ายาเสพติดแต่คราวนี้มันแรงกว่าเพราะว่าผู้ค้ายาเสพติดนี่ไม่มีอาวุธ อาจจะมีเป็นกองทัพส่วนตัวแต่ไม่ได้ค้าอาวุธด้วยแต่กลุ่มไอซิสนี่ค้าทั้งอาวุธฆ่าคนและใช้วิธีการรุนแรงตัดหัวคน จับคนไปเผาทิ้งจับคน ไปฝังเป็นๆทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากขึ้นและเราก็ไม่เคยเห็นปฏิบัติการอย่างนี้ที่ ทำให้ เรื่องราวต่างๆที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าไม่สามารถจะเข้าใจได้ โดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศนโยบายว่าจะปราบปรามไอซิสและกลุ่มก่อการร้ายอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเช่นกัน ไปซาอุดิอาระเบียก็ปราศัยมีเนื้อหาเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับเรื่องอื่น ไม่พูดเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าทรัมป์จะสามารถระดมสรรพกำลังได้จริงหรือเปล่าเพราะในตะวันออกกลางก็มีความสลับซับซ้อนมากครับว่ารัฐบาลบางรัฐบาลแม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียเองก็มีคนสงสัยว่าหนุนหลังกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มไหนเพื่อจะไปจัดการกับเพื่อนบ้านที่ตัวเองไม่ชอบหรือเปล่า และยังมีอิหร่านอีกนะครับอิหร่านที่เป็นศัตรูร้ายกาจของสหรัฐและสหรัฐก็กล่าวหาอิหร่านว่าเป็นสปอนเซอร์ของการก่อการร้ายสากลมาตลอด ซึ่งก็แปลว่าความขัดแย้งในระดับรัฐ พอลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งคือต่างฝ่ายต่างใช้ ก่อการร้ายเพื่อสู้กันอีกฝ่ายหนึ่งอเมริกาก็ถูกมองว่า เป็นคนเอาเงินสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอีกกลุ่มหนึ่งแม้กระทั่งไอซิสนี่การก่อตั้งไอซิสนี่ก็ย้อนกลับไป ร่องรอยของสหรัฐในการช่วยเหลือให้ก่อตั้งก็มาจากเงินของอเมริกานี่แหละ อิหร่านไม่ถูกกับสหรัฐอิหร่านก็ไปสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายที่สู้กับสหรัฐในซีเรียในอิรัก ขณะเดียวกันอย่าลืมนะครับว่าอิสราเอล กับอิหร่านก็ไม่ถูกกันอิสราเอลก็มี ขุมกำลังของตัวเองในตะวันออกกลางเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างใช้ เงิน สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายเพื่อซัดกับอีกฝ่ายหนึ่งไปไปมามาเหยื่อก็คือชาวบ้านทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับความขัดแย้งนี้เลยแม้แต่น้อยครับ ฉะนั้นเช้าวันนี้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นเลยครับตูมที่แมนเชสเตอร์อังกฤษ ตูมที่ มินดาเนาฟิลิปปินส์ตูมที่อินโดนีเซีย ระหว่างนั้นก็ตูมที่กรุงเทพด้วย นี่ครับ เป็นสิ่งที่ต้องจับตาและต้องเฝ้ามอง ทันทีที่มีข่าวร้อน แรง breaking news ผมจะตัดเข้ามาเพื่อรายงานวิเคราะห์ร่วมกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมยังอยู่ที่เวียงจันทร์ครับ เมื่อวานนี้ได้สัมภาษณ์พิเศษท่านนายกรัฐมนตรีทองลุนศรีสุฤทธิ์ได้แนวคิดได้ความรู้ได้ข้อมูลมากมายหลายอย่างจากเพื่อนบ้านของเรา ที่ตอนนี้ก็มี แผนการของการพัฒนาประเทศที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับหลายๆเรื่องที่ไทยเราต้องเรียนรู้จากเพื่อนบ้านสปป.ลาว หลายๆเรื่องต้องจับมือกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และอาเซียน จะต้องจับมือกันเรื่องต่อต้านปราบปรามป้องกันการก่อการร้ายอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเห็นแล้วครับ ว่าโลกนี้วุ่นวายปั่นป่วนโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมา ก็ทำให้ยิ่งมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นโดนัลด์ทรัมป์เข้าเฝ้าสันตะปาปาครับ ที่กรุงวาติกันเมื่อวานนี้ ข่าวคราวที่ออกมาก็ยังไม่ทราบว่าพูดคุยอะไรกันเพราะว่า สันตะปาปากับทรัมป์นั้นเคยมีวิวาทะกันหลายเรื่องเพราะว่ายืนอยู่คนละมุมโดยสิ้นเชิง แต่ว่าก็ดูเหมือนภาพถ่ายที่ออกมานั้นพยายามที่จะรักษาไว้ซึ่งมารยาทของแต่ละฝ่ายพอสมควร แต่ว่าการก่อการร้ายนี่ก็จะมีผลที่ทำให้ทรัมป์จะต้องปรับนโยบายของตัวเองต่อทั้งตะวันออกกลาง ต่อทั้งจีนต่อทั้งรัสเซียและต่ออาเซียนด้วยครับ จับตาดูนะครับ ข่าวเหล่านี้ล้วนแต่มีผลต่อคนไทยทั้งสิ้น เราอาจจะไม่ต้องตื่นตระหนกแต่เราต้อง ตื่นตัว ต้องระมัดระวัง ต้องเข้าใจความเป็นไปเข้าใจการเมืองที่เกิดขึ้นและเข้าใจว่าไทยเราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องป้องกันอย่างแข็งขันครับเพราะว่าไอซิส ได้กระจายตัวในรูปแบบต่างๆนะครับไอซิสไม่จำเป็นต้องมาเอง จากซีเรียจากอิรักครับไอซิสได้สร้างขุมข่ายเครือข่ายผู้สนับสนุนที่ติดอาวุธฝึกซ้อมมา ทำกิจกรรมต่างๆระเบิด เป็นจุดๆได้ บุกเข้าไปด้วยระเบิดฆ่าตัวตายได้ ไปวางระเบิด หรือไปเทรนฝึกคนรุ่นใหม่ให้มีความเกลียดชังต่อค่านิยมเดิมๆได้ ทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่สังคมที่ไร้เสถียรภาพสังคมที่อยู่ด้วยความเกลียดชัง สังคมที่ เอาความขัดแย้งแก้ด้วยความรุนแรง สถานการณ์เช้านี้ เป็นเรื่องที่ ยังต้องจับตาดูว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ย ถ้าประกาศภาวะฉุกเฉินทั้งประเทศ1ปีเต็ม แน่นอนครับ โลกก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งอินโดนีเซียก็อยู่นิ่งไม่ได้ มาเลเซียสิงคโปร์ก็จับตาดูเพราะมี เขาเรียกเซลล์ครับ เป็นจุดเล็กๆของกลุ่มก่อการร้ายหรือคนที่ได้รับการฝึกฝนมาเนี่ยที่เตรียมตัวเตรียมการที่จะก่อเหตุได้ตลอดเวลาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับช่วยกันแชร์คลิปนี้และอย่าลืมเข้าไปที่ YouTube ด้วยนะครับสุทธิชัย Channel ไปกด subscribe ทันทีที่ผมสด YouTube สด Facebook Live ท่านจะได้รับคำเตือนว่าบัดนี้สดแล้ว ติดตามร่วมกัน เราต้องมีความสนใจและติดตามข่าวอย่างมีสติ รอบด้านครับ ขอบคุณสำหรับเช้านี้ครับ สวัสดีครับ